สวัสดีนะครับ เมื่อเช้าก็ ไปเจอพระสมเด็จมาอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ดูประมาณสัก20 องค์ได้นะครับ แต่ว่าสะดุดตาเพียงแค่องค์นี้องค์เดียวนะครับ ก็จะดูพิมพ์ก่อนเลยนะครับ ก็จะดูนะครับนี่คือเส้นซุ้มนะครับดูแต่เส้นข้างล่างเลยนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ หรือวายผ่าซีกนะครับ ดูการขมวดตัวการรัดตัวนะครับ การหดตัวนะครับ นี่นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับผม นะครับ แล้วสังเกตนะครับบริเวณชิดขอบนะครับ ชิดขอบก็จะตรงกับข้อศอกหักของแขนข้างซ้ายนะครับ เราก็จะมาดูที่เศียรนะครับ เศียรก็จะกลมนะครับ จะกลมแล้วก็จะมีความนูนนะครับทางฝั่งนี้นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ เกศเขาก็จะเป็นแท่งยาวเรียบขึ้นไปนะครับ ผมเกศทะลุซุ้มนะครับ คอนะครับ องค์นี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีมิตินะครับ จะค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดูทั้ง ไหล่ซ้ายนะครับ บางกว่าไหล่ขวานะครับ ซอกแขนซ้ายยกขึ้นสูงกว่าซอกแขนขวาเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีความเชิดขึ้นนะครับ การแล้วก็ศอกหักของแขนข้างซ้ายนะครับ จะต่ำกว่าศอกหักของแขนข้างขวานะครับ เข่าขวานะครับมีระดับต่ำกว่าเข่าซ้ายนะครับ เข่าขวาด้านนี้นะครับ มีระดับต่ำกว่าเข่าซ้ายนะครับ เข่าซ้ายจะสูงกว่านะครับ เข่าซ้ายนะครับ สูงกว่าฐานชั้นแรกนะครับ เข่าขวาต่ำกว่าฐานชั้นแรกนะครับ ปลายเท้านะครับ ขึ้นไปตรงกับข้อศอกหักของแขนข้างขวานะครับ ฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์ทางนี้เขาก็จะเชิดนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ถ้าเรา ส่องดีๆเอียงดีๆ เราจะเห็นขาฐานด้านนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแท่งทึบนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูมิติของพระกันนะครับ ก็จะขออนุญาตจับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยการยุบกันยับกันย่นนะครับ แล้วก็มีผงพุทธคุณนะครับ จะค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะเป็นผงจะค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ พอเราดูพิมพ์เสร็จเราก็จะมาดูเนื้อหามวลสารรวมถึงผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงอีทีเจนะครับ ดินเจ็ดโป่งอะไรสารพัดนะครับ ที่อยู่ในตำรับตำรานะครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เขียนไว้นะครับ แล้วก็ได้ศึกษาสอบถามจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับ แล้วก็มาดูนะครับดูมิตินะครับ มิติ เวลาเราดูมิตินะครับ ผมดูมิติผมจะชอบเอียงนะครับ ผมจะชอบเอียงหานะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นคมนะครับ คอเป็นคอนะครับ แล้วก็จะเห็นแสงเงานะครับ ดูนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นพระที่มีมิตินะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ขอบข้างนะครับ ผมเป็นธรรมชาติมากนะครับ องค์นี้ก็จัดว่าเป็นองค์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เหมือนในตำรานะครับ ที่เราดูในตำรานะครับ ที่เขาเอาพระสวยๆมาลงนะครับ พระสมเด็จจะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ องค์แท้ๆที่องค์ครูเอื้อองค์ลุงพุทธ องค์หลายๆของครูบาอาจารย์นะครับ ท่านก็จะสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ บางท่านก็เก็บรักษาเป็นมรดกตกทอดมานะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่มีโอกาสได้พบเจอนะครับ นะครับจาก 20 องค์นะครับได้มาแค่องค์เดียวนะครับ องค์นี้นะครับ เราก็ต้องดูนะครับ เราก็ต้องดูพิมพ์ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ถ้าโดนใจเราก็เช่าหาได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือพิมพ์กับเนื้อหามวลสารนะครับ ผมรวมถึงมิติของพระด้วยนะครับนี่นะครับเห็นไหม นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เห็นผงพุทธคุณต่างๆนะครับจะค่อนข้างชัดเจนนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ